มาทำตามคอมเมนต์นี้กัน คอมเมนต์นี้นะคะ เขาบอกว่า ขอนะ โอเคค่ะ แล้วก็ย้ำนะคะว่าไม่อนุญาตให้นำคอมเมนต์ไปตอบกลับนะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นชานมไข่มุกนะ นี่นะคะชานมไข่มุก อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นขนมปัง เราจะให้เป็นขนมปังองุ่นนี่นะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะเป็นช็อกโกแลตนะ นี่นะคะช็อกโกแลต อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นข้าวปั้นนะ นี่นะคะข้าวปั้น แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะเป็นชีสนะ นี่เลยนะชีส บ๊ายบาย ขอกลับมาได้นะ